สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับผม
พบกับพวกเรา The Avengers อีกครั้งหนึ่งครับ
คุณจุงล่ะ
นี่ไงสวัสดีไปแล้ว
วันนี้เราจะมา Review ตัวละครกันนะครับ ตัวนี้มีชื่อว่า
อันนี้ Review
ตัวอะไรครับ
Crazy Sapper ครับ หรือ Crazy Miner นั่นเองครับ
เรียกสั้นๆว่า
ไอเบิร์ดครับตัวระเบิดครับ
เรียกยาวๆว่า
ตัวระเบิด
ระเบิ ด
อ๋อเลยครับ มาดู basic การตีครับ
เบ skill ครับ
basic การตีตีใกล้ครับ ตี3ทีครับ นี่ครับ ตีสุดท้ายจะลอยขึ้นไปนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตีครั้งเนี่ยจะเป็นการวางระเบิดครับ วางได้สูงสุด6ลูกนะครับ เนี่ยจะเห็นด้านข้างนะครับ
ครับ ครับ
วางได้สูง 6 ลูก
สองแล้ว สามแล้ว สี่แล้ว ห้า
ผมกด
นี่ครับ
หก
ระวังเกินอะไรครับ
ถ้าวางอีกลูกนึงเนี่ย ลูกแรกก็จะหายไปนะครับ นี่ครับ
เติมระเบิดยังไงครับเนี่ย
เติมไม่ได้ครับ มันจะเติมเอง
นี่
ถ้าระเบิดเราหายไปเนี่ย มันก็จะเติมให้เองครับ อย่างผมเนี่ยวางซ้อนกันเนี่ย
อ๋อครับ
มันก็จะหายไปนะครับ ระเบิดถ้าระเบิดไปแล้ว มันก็จะมาเพิ่มที่เกจด้านขวานะครับ เหมือนเพิ่มลูกระเบิดให้เราเองก็อัตโนมัติ
ตัวนี้อยู่สายอะไรครับ
ก็ อะไรนะครับ
ตัวนี้อยู่สายไหนครับ
ตัวนี้อยู่สาย special ครับ
วิทย์คณิตครับผม อ๋อ
ถ้าวางระเบิดซ้อนกัน2ลูกนะครับ จะระเบิด ตรงที่มันวางนะครับ นี่ มาดูการ dash ครับ ตัวนี้ dash จะ dash ไม่ผ่านคู่ต่อสู้นะครับ จะวิ่งไม่ได้จะเป็นการ dash ไปเรื่อยครับ
<laughs> ติด
ถ้า dash แล้วตีเนี่ย จะทำให้มึนนะครับ นี่ครับ สามารถวางต่อได้ด้วยนะครับ
มึนเลยครับ พรุ่งนี้วันอะไรครับเนี่ยมึนเลย
อะไรครับจะเล่นอะไรครับ
ต่อไปมาดูการกระโดดตีครับ กระโดดตีจะเป็นการกระโดดฟาดนะครับ ทำให้คู่ต่อสู้กึ่งจุกนะครับ ยังไม่จุกนะ นี่กึ่งจุก
โอ้โหจึงจุก
สามารถโดดแล้วกลับมาตีได้
กึ่งจุก ตัวงอตัวงอ
นี่ครับ นี่ครับ
มันแปลกจากตัวไหนครับไม่เข้าใจครับ
ยังไงนะครับ
ไอ้ตีกึ่งจุกเนี่ย ตัวอื่นทำไม่ได้นะครับ
ก็ถ้าจุกแล้วมันก็จะนอนไปเลยครับ แต่อันนี้กึ่งจุก จุกแล้วลุกขึ้นมาได้ไม่ได้
อันนี้กึ่งจุกคือไม่นอน
ใช่ครับ ถ้ากึ่งจุก2จุกก็จะเป็นจุกนะครับ
<laughs> กึ่งจุกสองจุก
โอเคค
เนี่ยครับ
<laughs>
รับ
เดี๋ยวคุณกระโดดตีผมกระโดดตีอ่ะ
เหมือนบอกเลขวะ
ไม่ใช่ ให้คุณไก่ต้มกระโดดตีแล้วเดี๋ยว
อ๋อกระโดดอย่างนี้เหรอ
คุณสโนว์อยู่เฉยๆครับ
<laughs>
ไม่โดนแล้วครับ เนี่ยครับมันจะนั่งลงไป
นี่ครับสองกึ่งจุกนะครับเป็นกึ่งจุก
กึ่งจุกบวกกันเป็นจุก
มาดู skill ด้วยครับ skill แรกนะครับ skill Q นะครับจะเป็นการทิ้ง
นะครับ
bomb ตรงเราตรงที่เรายืนนะครับ นี่ครับ ถ้าเราไม่ไปไหนเราก็จะโดนด้วยนะครับ
โอ้ย
นี่ครับ หมวกหลุดนะครับถ้าโดนเนี่ยถ้าโดนหมวกหลุดนะครับ
แรงมากครับ skill นี้
เราสามารถสไลด์หนีได้ครับนี่ครับ ก็มาดูที่ skill หมวกครับ skill หมวกจะเป็นการหลบอยู่ในโหลแก้วนะครับนี่ครับ
โหลแก้วนะครับ ไม่รู้ว่าเรียกว่าโหลแก้วนะครับ
เขาก็เรียกว่าอะไรล่ะครับ
หลุมหลบนิรภัย
<laughs> มันไม่ใช่หลุมครับมันเป็นโหลเนี่ยโหลแก้ว
หมวก เออช่างมันเถอะ
<laughs> นี่ครับ จะมีระยะเวลาของ skill นะเราสามารถ cancel ได้นะครับโดยการกด skill อีกครั้งหนึ่งครับ cooldown ก็จะไม่หายไปทั้งหมดนะครับ
หลุมนี้มีประโยชน์ยังไงครับ
วันนี้สามารถหลบได้ทุก skill เลยครับ
ไหนลองโชว์นะครับ
ขอหน่อย
คุณพีรพลครับ
สามารถหลบได้ทุก
นี่นะ
skill ครับ สามารถใช้ตอนที่เรานอนได้ด้วยนะครับ ตีผมนอนดีครับ
นอนสิครับ
นี่ครับ สู้ตีมาก็จะเด้งกลับนะครับ
ดีมากเลยครับเกมนี้
สามารถใช้เคาน์เตอร์ตอนที่เราโดนตีได้นะครับคุณตีไม้เลยครับ
เอ้ ย
นี่ครับ ต่อไปมาดูที่ชุดครับ skill ชุด
เอ้ย
skill ชุดเนี่ยจะเป็น passive ครับ จะเป็นการกันระเบิดนะครับ ถ้าปกติคุณเพิ่มจิตครับ อ้าวคุณไม่มีระเบิดแล้ว
สโนว์กันเล่นอยู่ครับ ปกตินี่ระเบิด
คุณพลจิตครับ
ใช่ครับถ้าไม่มีชุดเนี่ย
คุณพลจิตครับ
อ๋อ
แล้วเราวาง2ครั้งเนี่ย มันจะระเบิดนะครับ ใส่ตัวเราด้วยนะครับ แต่ถ้าเรามีชุดเนี่ย เราจะกันระเบิด ระเบิดก็จะไม่โดนเรานะครับ นี่ครับ
ใช่ครับ
แต่คนสงสัยครับว่าถามว่า แล้วถ้า skill ชุด passive อย่างเงี้ย up แล้วได้อะไรนะครับ
ได้ชุดใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับ
ได้อะไรครับ
<laughs> ตัวนี้น่าจะเป็นความอึดครับ
อึดและถึกนะครับ
ใช่ครับ
ถึกทนนะครับ
อดทนด้วยครับ แข็งแกร่งครับ
ใส่แล้วจะอึดขึ้นนะครับชุดนี้ แล้วก็มาดูที่ skill อาวุธครับ
เห็นจะเห็น
skill อาวุธจะเป็นการวางระเบิดนะครับ
ครับ
แบบ
ครับเดี๋ยวก่อนนะครับ
ลูกใหญ่นะครับ
ขอพูดอะไรหน่อยครับ
ว่าครับ
ผมจะสังเกตว่าในเกมนี้มีคนใส่ชุด กันระเบิดนี้เยอะมากครับ หลายคนได้เป็นผู้เล่นใหม่ๆอาจจะงงนะครับว่า
หลังๆไม่ค่อยมีนะครับ
ใส่ทำไมครับไม่ใช่ตัวระเบิด
ชุดสวย
มันเป็นชุดที่ถึกมากครับในเกมถือว่าถึกต้นๆเลยนะครับใส่
ใช่ครับ ใส่แล้วเราจะถือขึ้นนะครับ
ป้องกันเยอะมากครับ defense
ไหนคุณลองวาง skill ระเบิดให้ผมดูหนึ่งคนครับ คนเดียวครับ
ลง
skill ระเบิดเนี่ยจะเป็นล่องหนนะคุณออกไปคุณออกไป เนี่ยครับเราจะไม่เห็นนะครับถ้าเราอยู่ระยะไกลแต่ถ้าเดินเข้าไปใกล้ๆเนี่ยเราจะเห็นเนี่ยครับ
เออว่าเพิ่งรู้
นะครับถ้าระยะไกลเราจะไม่เห็นนะมันจะล่องหนนะครับแต่ถ้าเราไปใกล้ๆสักนิดนึงเนี่ยมันจะเห็นครับ
อ้าวทำไมมันไม่เห็นน่ะ
ครับ
นี่ครับ ก็เป็นข้อดีของ skill ระเบิดนะครับ ครับตัวระเบิดก็
นี่ครับผลของการไม่ใส่ชุด
ใช่ครับ
มีเช็คเล็กน้อยนะครับ
ว่าไงครับ
skill ระเบิดครับทำลายได้โดยการกดป้องกันนะครับไม่ใช่ skill นะครับวางธรรมดา
อ๋อคุณมันจิตสาธิตนั่นแหละครับ
ใน ลองเดินเข้าไปนะครับใกล้ๆสาธิตการป้องกันระเบิดนะครับ
แล้วกดป้องกันครับ นี่ครับ ระเบิดก็จะหายไปเองครับ นี่ครับ ก็ ไม่มีอะไรแล้วครับตัวระเบิดนี้
มี combo ไหมครับ
Crazy Sapper ครับ ก็ขอจบการ Review ไม่มีครับตัวนี้
มี combo ไหมครับ
<laughs> ขอจบการ Review เพียงนี้ครับสวัสดีครับ
ไม่มีนะครับ